มาครับ เช้านี้พามาชมนะครับสำหรับ นี่ฮะ Mitsubishi Pajero Sport นะฮะ คันนี้ เอฟ ซี ลพบุรีนะฮะ โทรมาแต่เช้าเลยวันนี้ข้าจะเข้าติดตั้งนะครับไฟ Daytime Running Light นะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนเลยครับ นี่ฮะไฟ Daytime Running อยู่ตรงนี้นะครับ ของเดิมที่มามีอาการเหลืองขุ่นนะฮะ เปิดฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ไม่ต้องเปิดไฟหน้าฮะ เปิดแค่ Daytime ฮะ เนี่ยจะมีอาการเหลืองขุ่นแบบนี้ฮะ ตรงนี้ติดอยู่นะฮะ ตรงนี้หายไปแล้วนะฮะ นี่ฮะอาการเหลืองๆแบบนี้ฮะสำหรับฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวเรามาชมฝั่งซ้ายฮะ ฝั่งซ้ายเป็นยังไงกันเดี๋ยวมาชมนะฮะ อาการเดียวกันเลยนะฮะ ฝั่งซ้ายก็อาการเดียวกัน เม็ดหน้ายังติดอยู่นะฮะ เม็ดหลังนะครับ ยังติดเม็ดกลางหายไปแล้วนะฮะดำทั้งเส้นแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่วิ่งทางไกลมาจองคิวไว้เราทำให้เลยนะฮะ เดี๋ยวรอรับได้เลยครับ มาชมงานแก้ไขนะครับกันอีกหนึ่งคลิปฮะ มาครับ วันนี้พามาชมนะฮะ Mitsubishi Pajero Sport ฮะ อัปเกรดนะครับ Daytime Running นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ตัวนี้ของเดิมนะครับ ถอดออกมาแบบนี้ มีอาการเหลืองขุ่นนะฮะ ติดไม่ครบนะฮะ ก็เป็นอาการประจำรุ่นของเขาเลยนะฮะ บางคันดับมาเลยนะฮะ อันนี้ติดเฉพาะนะครับ บนกับล่างตรงกลางไม่ติดนะฮะ เดี๋ยวทดสอบนะ step แรกเลยนะฮะ ให้ on กุญแจฮะ เราจะเห็นไฟเลี้ยววิ่งไปและกลับนะฮะ ออกเป็นสีเหลืองอำพันนะฮะ วิ่งไปวิ่งกลับ แล้วเติมด้วยนะครับ Daytime Running สีขาวแบบนี้ค่อยๆเต็มเส้นแบบนี้ฮะ อ่า เรียบร้อยฮะ อันนี้ออกไปได้เลยครับ เปิดไฟเลี้ยวฮะ ไฟเลี้ยวเป็น sequential ฮะ แบบนี้เลยนะฮะ พอปิดไฟเลี้ยวก็จะกลายเป็น Daytime Running นะฮะ มาดูฝั่งด้านนี้บ้างนะครับ เห็นเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential วิ่งแบบนี้นะฮะ warranty ในการทำหนึ่งปีเต็มนะครับสำหรับไฟชุดนี้นะครับหลังจากที่ปิดไฟเลี้ยวนะฮะ ก็จะเป็นไฟ Daytime Running นะครับ เป็นแสงสีขาวนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ปิดกุญแจนะครับ off กุญแจก่อนฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ พอ off กุญแจมันจะมี Daytime หน่วงอยู่นะฮะ แล้วไฟจะดับในที่เราดับกุญแจแล้วนะครับ หรือดับเครื่องแล้วนะฮะ ไฟ Daytime Running จะปิดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ on กุญแจใหม่นะครับ เพื่อจะ test ระบบตัววิ่งนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ดับไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ฮะ ประมาณนี้เดี๋ยว on กุญแจครับ on กุญแจจะเห็นไฟเลี้ยวนะฮะ วิ่งไปแล้วกลับนะครับ แล้วก็เป็นสีเหลืองที่อ่อนลงนะครับ พร้อมกับ Daytime Running วิ่งต่อกันแบบนี้ฮะ เป็นเส้น พอเต็มเส้นแล้วก็หยุดแบบนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวอีกทีฮะ เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะอัปเกรดนะครับ ตัว Daytime Running ใน Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ตั้งแต่โฉมนี้จนถึงโฉมปัจจุบันนะครับ เป็นอาการประจำรุ่นเป็นทุกคันนะครับ แล้วแต่ว่าคันไหนจะมีอาการก่อนและหลังนะ ใครสนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ